สบายดีพี่น้อง <laughs> สบายดีตอนค่ำๆนะพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิประมาณทุ่มครึ่งแล้วแหละพี่น้องหรือเกือบ2 ทุ่มแล้วแหละ ที่แม่ถ่ายทำคลิปที่ 3 <laughs> อันนั้นก็คลิปที่2ก็ถ่ายตั้งแต่ตี 4พี่น้อง ข้าวเฮ็ดอาหารกับข้าว ให้แม่ใหญ่ลงไปทำบุญวันพระพี่น้อง อันนี้ก็คลิปที่3นี่ก็เอาจนมืด ขออนุญาตทำพานไว้นำเด้อ เพราะว่ามันมีเพิ่นสั่งกับข้าวเมี้ยนมื้ออื่นแต่เช้าพี่น้อง แม่ก็ย้านเฮ็ดบ่ทัน ก็เลย หั่นเนื้อไว้หั่นเตรียมอาหารสดเมี้ยนพี่น้อง เตรียมอาหารสดไว้มื้ออื่น ลงคลิปเข้าไปก็คลิปที่2ก็มีคนเข้าเบิ่งแล้วก็มีผู้เข้ามาติดตามพี่น้องก็หลายคนอยู่ได้แม่ก็ดีใจเด้อ ทุกๆคอมเมนต์ ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานี่แม่ก็ มีโอกาสได้อ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อ ก็ขอขอบพระคุณเด้อที่คอมเมนต์เข้ามาและติดตามให้เม่พันเนาะ บ่มีหยังตอบบุญแทนคุณนะพี่น้องเอ้ย ก็ขอขอบคุณแทนแล้วกันเนาะติดตามแม่ให้เด้อ <laughs> แม่ก็ บ่เคยบ่ทันเฮ็ดจักเทื่อเนาะบ่ยังบ่มีประสบการณ์ด้านนี้ดอกพี่น้อง ลองเบิ่ง เราก็ชื่นชอบในรูปแบบอีกแบบหนึ่งมันตรงกันข้ามกับลูกชายเลย ดีใจได้ดีใจที่มีคอมเมนต์เข้ามาแม่ก็ดีใจเนาะก็ขอขอบคุณเนาะทุกๆคอมเมนต์นั่นแหละพี่น้อง ที่คอมเมนต์เข้ามา ก็ถือว่าเป็นเกียรติอันยิ่งใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นได้เสียสละเวลาของเพิ่น มาคอมเมนต์เราเนาะ ดีใจเด้อขอบใจหลายๆ ขอบใจหลายๆเด้อ ที่คอมเมนต์ให้เม่พันพันก็ดีใจ สิพยายามถ่ายทำคลิปที่มันเป็นตาเบิ่งให้เบิ่งนะพี่น้อง คงสิเน้นชีวิตจริงๆแหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าชีวิตประจำวันของเราเนาะ พ่อแม่ก็ยามมื้อเช้าก็ตื่นแต่เช้าอีหลี ยามมื้อเช้านี่ก็ตี 4นี่แม่นตื่นแล้วพี่น้อง ถ้าวันตลาดนัดนี่ก็แม่นตี 2ต้องมาเตรียมผัดหั้นผัดนี่เพื่อไปขายตลาดนัดเนาะ เวลามันก็สิ เวลาน่ะหลายอยู่พี่น้อง แต่คนหาเวียกให้ตัวเองหลายกว่ามันก็เลยเวลากลายเป็นว่ามันน้อยสำหรับเราเลยพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมานี่อึกกระทึกนึกนองเลยนะพี่น้องเอ้ย เวียกเนาะ สู้เกิดมา ครอบครัวก็ ต้นทุนต่ำเนาะพี่น้องเราต้องสู้ <laughs> ค่อยๆเฮ็ดไปขยันไป หวังว่าสักวันมันคือสิดีขึ้นเนาะพี่น้อง บ่ว่าสิอยู่ไสอยู่ประเทศใดก็แม่นต้องทำงานเนาะ เป็นกำลังใจให้เม่พันแหน่เด้อติดตามให้แหน่เด้อขอบคุณเด้อ FC ทุกๆท่าน ทุกๆคอมเมนต์ก็ โอ้ย คอมเมนต์ดีเด้พี่น้องเอ้ย ผู้อ่านก็ดีใจ ใจจริงอยากตอบคอมเมนต์ยาวๆๆ แต่ย้านผู้อ่าน โอ้ย ตอบหยังกะด้อกะเดี้ย ตอบยาวแท้บัดสิว่าเนาะพี่น้อง ก็ขอบคุณเด้อ ขอบคุณจริงๆ ดีใจหลายที่ได้คอมเมนต์ ลูกชายบอกว่า แม่พัน คอมเมนต์เจ้ามาแล้วได๋ ไปตอบเด้อ ตอนนั้นแม่กำลังเฮ็ดกับข้าวอยู่นะ เดี๋ยวๆ ลูก ว่าแม่สิไปตอบดอก แม่ขายกับข้าวแป๊บนึง ลูกชายก็ลุ้นแทนแม่ว่าสิมีอันผู้เข้ามาคอมเมนต์ให้เม่พันอยู่บ่น้อ เพิ่นว่า ส่วนลูกสาวกับน้องใหม่ก็ลุ้นคือกันพี่น้อง จั่งใดไปจอบเบิ่งโทรศัพท์อีกแล้ว เม่พัน เพิ่นว่ามีอันผู้คอมเมนต์ให้เจ้าอีกแล้วได๋ เพิ่นว่า ซั่นบ่ลูก โอ้ย ดีใจเด้แม่ว่า เฮาบ่มีความสามารถหยังนะพี่น้อง สิให้ไปเฮฮาปาร์ตี้มันก็บ่แม่นแนวเฮาเนาะ มันก็สิได้เป็นเอาแนวชีวิตจริงๆ นี่แหละ ทำมาหากิน ชีวิตจริงๆ นี่แหละพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้อง แม่ก็อยากขอบคุณ ดีใจ ดีใจที่มี FC เข้ามาคอมเมนต์ ได้ประมาณเท่าใดล่ะ 50 กว่าๆ แล้วบ่จัก ตอนที่แม่เบิ่งก่อนสิมาถ่ายทำนี่เกือบ 60 เลยพี่น้อง ขอบคุณเด้อ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจเม่พันเลย <laughs> ขอบคุณหลายๆ ขอบใจหลายๆ เด้อ ภาษาลาว ขอบใจหลายๆ เด้อ บ่ว่าพี่น้องคนลาวคนไทยที่เข้ามาเบิ่ง ขอขอบใจหลายๆ เด้อ ทางกรุงเทพก็ขอบใจ ที่เข้ามาเบิ่งช่องเม่พันทำกิน มันบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิ สิ่งแวดล้อมมันก็สิบ่หรูหราดอกพี่น้อง เพราะว่าทุกคนก็เน้นในการทำไร่ทำนา พอฮอดยามนี้มาก็สิเงียบๆ หมู่บ้านก็สิเงียบพี่น้อง เพิ่นก็สิไปนอนตามไร่ตามนาเนาะ เพื่อเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแหละ คันบ่เฮ็ดนาก็จักสิกินหยัง เงินเดือนก็บ่มีพี่น้อง เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย บัดจำเป็นสักขัดสนขึ้นมาก็พอได้ใช้จ่ายนำเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มันก็สิเป็นคลิปชาวบ้านชาวบ้าน แม่ก็ต้องทำงานไปนำเด้อ ขออนุญาตเด้อ ให้ทำงานไปนำแหน่ <laughs> ตั้งแต่นั่งเว้าซื่อๆ ก็เขินๆ นี่พี่น้อง ทำงานไปนำ พอหายเขินเนาะ ยามมื้อเช้านี่แม่ก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 4 เหมือนเดิมพี่น้อง เพื่อดำเนินการทำมาหากิน ชีวิตบ้านนอก ขอขอบคุณเด้อ เม่พันก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อ มื้ออื่นสิถ่ายให้ใหม่ มื้ออื่นนี่เม่พันสิไปตลาดพี่น้อง สิเข้าเมืองมื้ออื่นนี่นะ สิไปเมือง เข้าเมืองกับน้องใหม่แล้วก็น้องสาว เดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเด้อ ติดตามให้แหน่เด้อ มื้ออื่นก็ <laughs> คลิปนี้ก็อยากมาขอบคุณ FC นั่นแหละ ที่เพิ่นคอมเมนต์เข้ามานะ แม่ก็ดีใจแฮงจน โอ๊ย ถ่ายคลิปสั้นๆ คลิปหนึ่งก่อน ขอขอบใจเพิ่นที่เข้ามารับชม และคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดหยังก็ได้ กดให้แม่แหน่ คลิปนี้ก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆ ทุกๆ ท่าน ที่รับชมช่องเม่พัน แล้วก็คอมเมนต์เข้ามา คอมเมนต์มาได้เด้อพี่น้อง เม่พันมักอ่านคอมเมนต์ คลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบใจ บ๊ายบาย